สวัสดีครับกลับมากันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้เรามาดู Fika Arabi 2025 ตัวใหม่กันดีกว่า สีนี้สีใหม่สวยมากนะครับผม วันนี้อยากให้ดู Fika Arabi นะคือ Fika Arabi เนี่ยเราเคยขายกันมาหลายปีแล้วเนาะจริงๆแล้วเนี่ยพูดกันตรงๆเลยสเปคเนี่ยมันค่อนข้างเหมือนเดิมแต่ การที่สเปคเดิมเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะเพราะว่ามันดีมากอยู่แล้วและราคาก็เท่าเดิมอีกราคาไม่ปรับด้วยโอ้โห Fika Arabi คือ ต้องเห็นว่าหลายๆแบรนด์อะที่เราเคยขายกันอะราคาปรับสูงขึ้นนะ สูงขึ้น เกือบหมดเลยดีกว่ามีบางอาจจะมีแค่บางรุ่นบางตัวเนี่ยที่เขาจัดโปรโมชั่นแต่โดยพื้นฐานเนี่ยจักรยานแพงขึ้นกว่าเดิมนะครับผมเกือบจะทุกปีแต่ตัวนี้ขายมาหลายปีแล้วยังขายราคาเดิมและอะไหล่ให้มาเหมือนเดิมแหละแต่อะไหล่ให้มาเนี่ยมันคุ้มนะ Fika Arabi เนี่ยผมว่ามันเป็นจักรยานหนึ่งคันเนี่ยที่คุ้มมากๆเข้าไปดูอะไหล่ใกล้ๆกันดีกว่าครับ อย่างแรกเลยนะครับมาที่ล้อนะล้อเนี่ยตัวนี้มากับล้อ16นิ้ว16นิ้ว305สเปคมันคือ16นิ้ว305ก็คือ16นิ้วมาตรฐานนั่นแหละครับผม มากับยาง16คูณ 1.5 ก็คือเป็นยางไซส์มาตรฐานเลยที่จะอยู่ในล้อ16ทั่วไป ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป ปั่นกำลังดีปั่นกำลังดีไม่กระด้างมากนะครับผมคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าจุดเด่นของมันมันไม่ได้อยู่ที่สเปคแค่อย่างเดียวนะมันอยู่ที่น้ำหนักมันด้วย น้ำหนักคันนี้เนี่ยอยู่ที่9โลกว่าๆไม่ถึง10โล จักรยานพับน้ำหนักไม่ถึง10โลจะมีสักกี่คัน <laughs> ตัวนี้เป็นหนึ่งในนั้นเฟรมเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับผมเป็นเฟรมอลูมิเนียม ดู และสีนี้คือสีใหม่นะสวยมากๆเห็นไหมสีเขียว แบบ มันเป็นเขียวแบบ ออกอมมิ้นมิ้นหน่อยอ่ะอมมิ้นมิ้นออกแบบ ดูคลาสสิกมากอ่ะสีนี้ต้องบอกว่าเป็นสีใหม่ที่เขาทำออกมาได้สวยมากตัวตอนนี้เนี่ยที่มันทำออกมาแล้วเนี่ยมี4สีนะที่รุ่นใหม่มาแล้วกัน รุ่นใหม่ปี 2025 เนี่ยมีมา4สีมีสีเขียวตัวนี้นี่ที่เห็นอยู่นี่ แล้วก็สีขาวเดี๋ยวผมซูมออกก่อนชึบ นี่สีขาว สีแดงแล้วก็สีดำนะครับผมสีดำเนี่ยคือสีเดิมนะแต่ส่วน3สีใหม่เนี่ยคือมีสีแดงสีขาวแล้วก็ สีเขียวมิ้นท์ตัวนี้ <laughs> สวยนะผมว่าสวยมากๆและถัดมานะครับผมมาดูตัวขาจานเนี่ยมากับขาจาน53ฟันนะ53ฟันกะโหลกกลวง <laughs> กะโหลกกลวงด้วย เอาไงล่ะ คือราคา 9,990 เนี่ย แต่ได้กะโหลกกลวงมา ชุดขับได้มา 8 speed ใช้ของ L2 นะครับผม L2 8 speed ล้อหน้าหลังคันนี้เป็นแบริ่งมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นลื่นแน่นอน ไม่ต้องอัพอะไรเพิ่มเลย ลื่นแน่นอน สนุกแน่นอนสำหรับ 2 ตัวนี้นะสำหรับคันนี้นะครับผมโทษทีโอ้ยเริ่มมึน สำหรับคันนี้เนี่ยปั่นได้ลื่นไหลแน่นอนใครอยากปั่นเร็วกว่านี้เปลี่ยนยางเส้นหนึ่งสองเส้นดิ <laughs> หน้าหลัง <laughs> เปลี่ยนยางชุดหนึ่งเนี่ยจบเลยนะ เปลี่ยนยางหน้าแคบหน่อยโอเคเลย มาดูที่หลักอาน หลักอานตัวนี้เนี่ยใช้หลักอาน33.9 ก็คือหลักอานของรถพับทั่วไปนั่นแหละครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่เบาะดีกว่า เบาะตัวนี้เนี่ย นี่ ใช้ของยี่ห้อ Move นะ ก็น่าจะเป็นยี่ห้อ OEM ของทาง Fika เนี่ยแหละครับผม แต่เบาะค่อนข้างนิ่มเลยอะ่ะ นิ่มสบายตัวเนี้ย ใครอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน แต่ผมว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน ปลอกแฮนด์เป็นแบบ grip lock นะครับผม grip lock และมีที่พักมือมาให้ จับสบายมากๆนะสำหรับตัวนี้เนี่ยมีที่พักมือมาให้ด้วย ก็คือ จับแล้วไม่ล้าจับแล้วไม่ล้า มือไม่ชาจับสบายนะครับผม มือเบรก Avid ก้ามเบรกใช้ของอะไร Avid หรือเปล่า ไหนขอดูก่อนสิ ก้ามเบรกน่าจะเป็นของ OEM นะ ไม่มีเขียนว่า Avid นะครับผม แล้วก็ชุดเกียร์ shifter ใช้ของ L2 มาแน่นอน คอปรับระดับได้ มีกระดิ่งมาให้เรียบร้อย นี่อุ้ยเสียงดังด้วย <laughs> แค่กระดิ่งก็ตื่นเต้น <laughs> นี่คือสเปคทั้งหมดของมันนะ ของคันนี้แล้วกันพูดมันเดี๋ยวมันไม่ดี <laughs> สเปคทั้งหมดของคันนี้แล้วกัน เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเวลาพับเป็นยังไง คือจะบอกว่าคันนี้เนี่ย มันออกแบบมาให้ผู้ใหญ่ปั่นนะ มันเป็นเหมือนกับจักรยานคันเล็กใจใหญ่ เดี๋ยวผมสูง173ผมขึ้นคอมให้ดู ปึ๊บ เห็นไหม นี่ปั่นได้สบาย ปั่นได้สบายเลยเนี่ย คือยืดหลักอานมาแบบเขย่งนี่คือยืดได้อีกนะครับ หลักอาน180ก็ขี่ได้นะครับคันนี้ ส่วน ถ้าเกิดน้อง เขาเรียกว่าน้องๆหนูๆอยากจะปั่นปั่นได้ไหม ปั่นได้เหมือนกัน หดคอสิครับ นี่ หลักอานหดมา แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดหลักอานหดเนี่ย มันจะโดนพื้นไหมโดนครับ มีวิธีการง่ายนิดเดียวเลย ตัด <laughs> ตัดหลักอานออกเลย ผมทำอย่างนี้มาหลายคันแล้วไม่ต้องห่วง ตัดหลักอานออกปั่นได้แน่นอนนะครับผมพับได้ด้วยปกตินะอ่ะเดี๋ยวเราจะพับกันให้ดูดีกว่าว่าคันนี้พับแล้วเป็นประมาณไหนนะครับผมอ่ะยืดคอก่อนนะก่อนพับนะครับผม ยืดคอเสร็จปุ๊บ ตรงเนี้ยมันมี safety ดัน safety ขึ้นผลักมันออก พับคอลงเลย ชับแน่เนียน ตัวขาจานด้านซ้ายอยู่ด้านหน้านะครับ หลักอานเอาลงนะ เปิด safety ตรงกลาง นี่ แล้วก็ค่อยๆพับเข้าหากัน ถ้าเกิดเราทำทุกอย่างถูกต้อง แม่เหล็กจะติดกันพอดีนะครับผมแม่เหล็กจะติดกันตรงนี้พอดีเดี๋ยวผมเอามาให้ดู ชึบ ปึ๊บ เห็นไหม เห็นแม่เหล็กไหมครับ เอ้ย <laughs> กองตกกองตก แม่เหล็กอยู่ติดกันพอดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่ผมบอกว่า คันนี้ เหมาะกับใคร จริงๆแล้วเนี่ย ผมว่าเหมาะกับหลายๆท่านนะ คือเป็นจักรยานพับที่เน้นน้ำหนักเบา คันนี้คือเน้นน้ำหนักเบาเลย ได้ 8 speed กะโหลกกวงล้อแบริ่ง ออกทริปได้สบาย ปั่นยาวๆได้สบาย ปั่นสนุกแน่นอนนะครับผมคันนี้ 9 โลกว่า จบ <laughs> ไม่ต้องติดอะไรเพิ่ม ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม ปั่นได้เลยนะ 9 โลกว่าเนี่ย แบกไปไหนก็แบกได้เพราะ 9 โลกว่า มันไม่ได้หนักมากขนาดนั้น พอเข็นได้นิดหน่อย แต่ไม่สะดวกมากนัก ต้องบอกอย่างนี้ จักรยานประเภทนี้จักรยานพับที่แนวดาฮอนเนี่ย มันจะไม่ได้ออกแบบมาให้เข็นได้แบบสะดวกนัก แต่มันก็มีวิธีการเข็นอยู่ เดี๋ยวผมค่อยสอนให้ดูนะครับผม สำหรับตัวนี้ราคา 9,990 บาท สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ ร้าน Bike Garden นะ 0897600299 หรือติดต่อใน Line ID ก็ได้นะครับ @BikeGardenBKK มี @ นำหน้านะ หรือติดต่อ Message ใน Facebook ก็ได้ ได้ทั้ง 3 ช่องทางนะครับผมแล้วแต่ว่าสะดวกช่องทางไหนนะ จัดส่งได้ทั่วประเทศมีค่าส่ง 300 บาท ถ้าสำหรับจักรยานอะไรอื่นๆก็ส่งได้นะครับผมแต่ว่าค่าส่งก็จะถูกลงมาแน่นอน ถ้าเกิดเป็นพวกอะไหล่ที่มันเล็กลงนะครับผมแต่จักรยาน 300 บาท ร้านอยู่บางกรวยนะครับผมนนทบุรี อยู่แถวโซนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตกฟผ.พระราม 7เพราะฉะนั้นเนี่ยลอง search มาใน Google Map ก็ได้มาที่ร้านได้เลยนะครับผม หาไม่เจอก็โทรมาสอบถามกันได้ สำหรับวันนี้ยังไงก็ กราบลากันไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝาก Fika Arabi 2025 คันนี้ไว้ด้วยนะครับผมมีสีให้เลือกนะ อย่าลืมมีเขียวขาวแดงดำแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ